เจริญพร มายังท่านพุทธบริษัทและศาสนิกชนผู้ใฝ่ใจในธรรมะทั้งหลาย บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาตามพระพุทธศาสโนวาทอันเป็นพระสัทธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งพระองค์เป็นผู้ตรัสรู้ดีโดยชอบได้โดยพระองค์เอง และพระองค์เป็นผู้เปี่ยมล้นด้วยพระคุณ อันยิ่ง คือพระองค์เป็นผู้เปี่ยมล้นด้วยพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ รวมเรียกสั้นๆว่าพระองค์เป็นผู้เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาและพระปัญญาอันบริสุทธิ์ยิ่งเหลือประมาณจำเดิมตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าของเราได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ออก